สวัสดีครับนี่ผม Hengjear Gaming นะครับนี้ก็อยู่กันในหน้าแพลตฟอร์ม Roblox นะครับผมทุกคนเห็นนี่ไหมครับ เป็นหน้าPet Simulator X อัปเดตแล้วนะครับผมพร้อมกับคนอีก 208,100 คนนะครับที่กำลังเล่นอัปเดตนี้อยู่นะครับผม ซึ่งเพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อประมาณ 10 วิที่แล้วเนาะ นะครับใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่ตอน 5 ทุ่มนั่นเองนะครับผมก็ เพิ่งอัปเดตแล้วก็ถ่ายเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอัปเดตนี้จะเป็นยังไงนะครับผม นะครับตอนนี้เราก็จะมาอยู่กันในPet Sim แล้วนะครับผมก็ จะมีหน้าต่างขึ้นว่าHappy Pet Simulator X นะครับ ก็มีบอกว่า thanks for playing ด้วยนะครับจาก Preston เนาะเป็นเหมือนเป็นจดหมายจาก Preston นะครับผมก็เดี๋ยวดูซิว่าเหมือนเมื่อกี้ผมได้อะไรมาด้วยเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อู้ได้ gift box ฟรีด้วยครับเนี่ยโอ้โห gift box ฟรีนะครับเป็น กล่องสุ่ม exclusive นะครับซึ่งกล่องนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้Robux ซื้อเนาะแต่ว่าเขาให้ฟรีครับก็ผมมีวิธีปั๊มแล้วแหละจังหวะนี้ ก็คือทุก ID ที่เข้ามาครับก็จะน่าจะได้ทุก ID นะครับผมก็ เข้ามาก็จะได้ ID ละกล่อง ID ละกล่องนะครับแล้วก็มาเปิดเลยนะครับเผื่ออาจจะมีโอกาสได้แมวยักษ์ครับ 0.1% นะครับผมหรือว่าถ้าเอาไปเทรดขายก็ได้นะครับผมก็ นะครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นลูกโป่งครับผมโอ้โหมีแบบแอนิเมชันลอยด้วยนะครับผมเป็น เหมือนจะเป็นวันครบรอบของ Pet Simulator X นะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับที่รู้สึกว่าประตูไป Hardcore เนี่ยจะอยู่ตรง Tech The Void นะครับผมไม่ใช่ Tech เนาะ โอเคนี่ไงครับเป็นบ้านสีม่วงๆหลังนี้นะครับผมนี่ Hardcore Mode นะครับผมแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยนะครับผม ไปมันก็จะถามว่า คุณแน่ใจไหมที่จะเข้าไปโหมด Hardcore นะครับผมแล้วก็คุณจะไม่เสีย อะไรน่าจะเป็นพวกของที่มีอะไรต่างๆนะครับก็พวกสัตว์เลี้ยงอะไรมั้งไม่แน่ใจเหมือนก็ กดเข้าไปเลยนะครับผมกด yes ไปนะครับผม ก็จะไป teleport ไป Hardcore Mode นั่นเองครับผม แล้วก็จะเข้ากับ map ใหม่นะครับผมซึ่ง หวังว่าจะเป็นเซิร์ฟ VIP นะโอ้โหไม่ใช่ VIP ด้วย ครับผมก็ลองออกเข้าเกมใหม่แล้วมันจะมีเป็นอันนี้ด้วยครับเป็นพวก New Update นะครับผมมาอ่านรายละเอียดกันนะครับเป็น Hardcore Mode นะครับผมก็ Hoverboard เป็นอันนี้เป็น Purple Hoverboard นะครับแล้วก็เป็น Area ใหม่นะครับผมแล้วก็เป็น ไข่ใหม่นะครับผมก็สำหรับ hoverboard อันใหม่นะครับหวังว่ามันจะมีให้ดูใช่ไหมนี่ครับเป็น Purple Hoverboard นะครับผมก็คือ Unlock in Hardcore Mode อย่างนั้นเหรอ ซึ่งความเร็วก็ไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับผมก็โอ้แล้วก็มีอันนี้มาด้วยครับเป็นTech Hoverboard นะครับผม Unlock in Hardcore Mode เหมือนกันครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเร็วพอกับ Cat Hoverboard อันนี้เลยนะครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ โลก Hardcore แล้วนั่นเองนะครับผมก็ ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบนะครับเป็นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับครบเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งมันเหมือนกับว่ามันจะไม่เชื่อมต่อกับเซิร์ฟ VIP นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แย่มากเลยนะครับผมหวังว่าเขาจะทำให้เชื่อมต่อได้เนาะ ซึ่งก็จะเป็นเหรียญใหม่นะครับผมเป็น HC เหมือนเป็น Hardcore เหรียญก็คือเหมือนกับเอาโมเดลเดิมนะครับแล้วก็เหมือนกับเราเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ว่าสัตว์เลี้ยงยังอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ ยังปลดล็อกไม่ได้เนาะ แล้ว Trade Plaza ล่ะเป็นไง เฮ้ย Trade Plaza เข้าได้ครับ ส่วน Trade Plaza ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับเนี่ย เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับผม เหมือนผมครบข้อเสียของ map นี้แล้วครับเพราะว่า ครับถ้าเราไป Trade Plaza เนี่ยพอเรากลับมามันก็มาอยู่ในเซิร์ฟปกตินะครับไม่ใช่อยู่ใน hardcore โลก hardcore นะครับผม หวังว่าวิเกมเขาจะแก้เร็วๆนี้นะครับผม มาแล้วกลับมาอยู่กันโลก Hardcore Update เหมือนเดิมครับก็เหมือนว่าสำหรับสัตว์เลี้ยงก็ยังเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมเลยเนาะ ซึ่งเหรียญผมไม่มีสงสัยต้องไปฟาร์มต่อแล้ว การใส่สัตว์เลี้ยงไปนะครับแล้วก็ขุดรอบนึงเป็นไง เฮ้ยเหมือนกับว่า พลังสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันน้อยลงนะก็เหมือนเพิ่งเริ่มอ่ะโอ้ ถือว่าน่าจะเป็นวิเกมน่าจะค้นหาวิธีที่ทำให้คนเล่นได้นานขึ้นอะไรอย่างนั้นมั้ง โอ้โหสงสัยเราต้องฟาร์มอีกนานเลยนะครับผมก็ เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เอ้ยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็นคลิปสำหรับพาทัวร์ Hardcore Update นะครับผมก็ สำหรับ คลิป หน้านะครับผมก็จะเป็น คลิปสรุปอัปเดตนั่นเองนะครับผมก็จะพาไป ผมก็จะปลดล็อกพวกนี้นะครับแล้วก็ไปสำรวจแล้วก็มาสรุปให้คนฟังคลิปหน้านะครับผมก็ คลิปหน้าน่าจะลงคลิปสรุปอัปเดตน่าจะลงเป็น ถัดจากคลิปนี้ไปไม่ชั่วโมงก็2ชั่วโมงนะครับผมก็สำหรับนี้ก็มีเพียงสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ